สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ในรถ Nissan Big M ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่ามีหลายๆคนนะครับ ลูกค้าหลายๆคนนะครับ ทักเข้ามานะครับ ถามผมว่าอยากได้รถคันเก่าๆ ราคาหลักหมื่น ผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาหลักหมื่นนะครับผม Big M ตอนนี้ผมนั่งอยู่ใน Big M นะครับเป็นรถยอดนิยมสมัยยุค เก้าสิบ กันเลยทีเดียวนะครับผมเป็นรถเก่านะ ราคาหลักหมื่น เท่านั้นราคาหลักหมื่น หลายคนก็จะสงสัยว่า เอ้ย รถใหม่ๆเยอะแยะทำไมมีไม่ไม่ไปรีวิววะ มารีวิวอะไรรถเก่า เพราะว่าที่ผมอยากรีวิวรถเก่า เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รู้ว่ารถหลักหมื่นก็มีนะครับ ราคาเท่ามอไซค์เลย ถามว่ามันทนไหมตัวนี้ทนมากนะครับ น้องๆทนมากนะครับ ทนจริงๆ คันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนเลยนะครับภายในนะครับผมตรงนี้ นะครับก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับผมคิดดูว่าปี เก้าหก ตัวนี้ก็ยังไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยังไม่มีรอยลอกนะครับ เจ้าของเก่ารักษาดีมากอ่าต่อไประบบแอร์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดกระจกแป๊บหนึ่งครับ มันจะได้มีความสว่างหน่อย เออโอเค ระบบแอร์ยังเป็นแอร์ปรับแบบเลื่อนสไลด์นะครับผมถามว่าอะไหล่พวกนี้ยังมีอยู่ไหมมีแน่นอนครับผมเซียงกงหาได้ง่ายครับ ไม่ยากราคาหลักร้อยนะครับ ระบบแอร์มีเครื่องเสียงด้วยแต่เป็นเทปนะครับผมเป็นเทปหมุนเอานะฮะถ้าใครทันมีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยสำหรับคนที่ชอบดูดบุหรี่นะครับ แล้วก็เบรกมือนะครับเป็นแบบดึงเอามีเกียร์ห้า speed มีเกียร์ถอยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มีที่พักตรงนี้ด้วย เบาะนะครับก็จะมีรอยขาดนิดนึงตามสภาพตามอายุรถนะครับผมถือว่าเจ้าของเก่ารักษาสภาพภายในได้ดีเยี่ยมนะครับรถวิ่งมานะครับไม่มีการกรอไมล์อยู่ที่ ห้าแสน กิโลนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น นะครับตัวนี้เป็นนาฬิกาอนาล็อกด้วยรู้สึกว่าเวลาจะตรงนะครับ เก้าโมงตอนนี้นะครับนี่พวงมาลัยนี่ถ้าใครชอบคลาสสิกก็คันนี้ได้เลยนะครับเอาไปวางเครื่องใหม่ก็ได้หรือเครื่องเดิมก็ยังใช้ได้ยาวๆพวกประตงประตูนะครับรู้สึกว่าจะเป็นสีเดิมไหมนะครับน็อตไม่เคยขันนะครับเนี่ยไม่เคยขันรู้สึกว่าจะเป็นรถเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภายนอกเป็นยังไง นี่ครับภายนอกเป็นรถสีดำนะครับเป็นล้อกระทะปกติธรรมดานะ ดูภายนอกนะครับ สีภายนอกก็จะประมาณนี้เลยนะ โอ้แข็งปักนะครับเขาว่าเนี่ยระหว่าง Big M กับ ที เอฟ อาร์ อันไหนแข็งกว่ากัน เขามีวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับหรือคนที่มีอายุหน่อยที่เขาเคยพูดถึงกันนะครับอันนี้มีรอยนิดนึงนะแชทซีอ่าแชทซีนะครับก็คือตัวนี้ฮะมีความแข็งนะครับสามารถบรรทุกได้หนักรับน้ำหนักได้เยอะกว่าพวก Isuzu นะครับหรือ Toyota นะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะที่ผมไม่ทราบนะครับจากผู้ที่มีประสบการณ์กระบะก็ยังใช้ได้ปกตินะครับตรงนี้ตรงเลยนะครับผมรู้สึกว่าคันนี้ไม่เคยชนครับเนี่ยฮะตรงเลย เปิดได้นะครับผมนี่ เหมือนจะไม่เคยขันด้วยนะฮะสภาพ ยังดีอยู่เลยนะฮะไม่เคยขันนะครับรถอายุขนาดนี้ คนดูแลนะครับก็ต้องดีมากๆนะครับตอนที่มาขายเขามาตีแรกนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับผมนี่ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวสมัยก่อนแล้วก็มีเสาอากาศวิทยุนะครับดึงได้นะครับผม <laughs> โอเคต่อไปเดี๋ยวพามาดูอ่าเจ้าเครื่องยนต์ดีกว่าเปิดตรงไหนนะนี่เปิดตรงนี้ครับดึงออกมาพัก โอเค เดี๋ยวเราตัดไปดูเครื่องยนต์เลย เครื่องยนต์เป็นฝาแดง แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้ครับเป็น สาม เค แบตไฟเต็มอือนะครับ เครื่องยนต์นะครับรู้สึกสะอาดเอี่ยมอ่องก็มีรอยเยิ้มบ้างตามอายุนะครับผม จะเป็นรอยเยิ้มมีคราบน้ำมันก็ตรง power นะครับ power ตรง power นิดหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับเป็นฝาแดงเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับหม้อน้ำยังยังใหม่อยู่เลยนะครับฝาหม้อน้ำฝาเดิมไหมไม่แน่ใจนะครับรถไม่เคยชนนะฮะดู ตัวเลขยังอยู่ชัดเลยนะครับ น็อตยังไม่เคยขันเลยนะฮะจะมีเคยขันเปลี่ยนหม้อน้ำไหมเนี่ยฮะเป็นรอยขันนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันตรงนี้ยังคมอยู่เลยครับตรงนี้ยังคมอยู่เลยยังคมอยู่อาจจะฝากระโปรงนี่จิกไม่ได้ละอาจจะมีเคยเป็นรอยเชื่อมตรงนี้ไหมฮะใหม่ไหม นะครับ นี่ก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ใหม่กิ๊กๆตามสภาพ ตามสภาพครับจริงๆครับ เครื่องวิ่งห้าแสนนะครับลองดูว่าจะสตาร์ทติดไหมแต่แบตใหม่กึกเลยนะครับ เดี๋ยวผมไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไปสตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์นะครับผม ก็เครื่องยนต์ยังเย็นอยู่นะครับเป็นเครื่องอ่า direct ไหม ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเป็น อีซูซุจะเรียกว่า direct นะครับถ้าเป็นเครื่องแบบนี้ เครื่องแบบนี้จะต้องมีความร้อนก่อนนะครับ เครื่องถึงจะนิ่ง อันนี้เป็นเครื่องเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ มีเสียง เป็นเสียงเครื่องยนต์ของเครื่องยนต์เก่าปกตินะครับผม นะครับ คันนี้เป็นรถคนบุรีรัมย์เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเบิ้ลดูนะครับ ผมจะวางกล้องไว้นะฮะ ตรงนี้แล้วกัน นี้ความร้อนเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เครื่องยนต์จะมีความนิ่ง ถ้าสตาร์ทแรกๆนะครับ น้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่อง ยังไม่ถูกดูดมาจากแอ่งนะครับ ไม่ไม่ถูกดูดมาจากถังพักน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องก็เลยจะมีความสั่น ยังไม่มีความร้อนนะครับ ลูกสูบยังไม่มีความร้อน เครื่องก็เลยจะมีความสั่น แต่ตอนนี้เครื่องนิ่งแล้วครับ นิ่งกริบเลยครับ มีความสั่นนิดหน่อยตามธรรมชาติของอ่ารถเก่านะครับผม การสั่นนิดหน่อยนะครับ นะฮะ นิ่งมากครับ เดี๋ยว เราลองมาดูภายในนะครับ ว่าแอร์ยังใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับภายใน ไฟเปิดได้ไหม โอ้ไฟเปิดได้ปกติครับ เห็นสองดวงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดู แอร์นะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า โอ้ แอร์ใช้ได้ครับพี่น้อง แต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเย็นนะหรือเปล่านะมีแต่ลมหรือเปล่านะครับแต่ใช้ได้นะครับไฟไฟฉุกเฉินนะครับ แอร์ใช้ได้นะแต่รู้สึกจะไม่ค่อยเย็นนะครับผมผมไม่เติมน้ำยาแอร์หรือเปล่าอันนี้ก็เขาดึงเบรกมือไว้นะครับ การเอาเบรกมือลงนี่แบบนี้ครับ โอเค เครื่องเริ่มนิ่งแล้วครับรถเริ่มนิ่งแล้ว โอเค เราขอดับเครื่องนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ รถคันนี้นะครับมีจุดด้อยก็คือเรื่องของสีนะฮะสีตรงนี้จะเป็นเอ่อเหมือนมันเป็นสีลอกนะครับรู้สึกจะเป็นสีเดิมนะครับผมสีลอกนิดหน่อยตัวนี้สามารถแก้ไขได้นะครับสีลอกนิดหน่อยไม่มีปัญหาขอให้เครื่องยนต์กับช่วงล่างยังฟิตอยู่นะครับของแบบนี้แก้ไขกันได้คันนี้นะครับสงวนราคาอยู่ที่เงินสดเท่านั้นนะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทขายตามสภาพนะครับแบตจะได้แบตใหม่ไปเลย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจทักมาทางเฟซผมได้หรือโทรมาก็ได้นะครับ นี่สภาพ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ